เหลืออีกสามตัวเอง
อือหือ
คือใจดีใช่ไหมครับคือจะช่วยตกใช่ไหม
อือหือ
ใช้แรงงานเหรอคะ
อ้าวเปล่าครับเพื่อใจดีอะ ทดสอบสังคมครับเมื่อกี้
เดี๋ยวกูขอดูแม่งดิว่าแม่งจะทำแม่งจะพูดไงบ้างกูอยากเห็นทรงมันว่ะทุเรศไอ้เหี้ยคุยหนีเพื่อนมาหาผู้หญิงไอ้ทุเรศ ชี้กระจอกเอ้ยหนีเพื่อนมาหาผู้หญิงไอ้เหี้ยแหลม เหี้ย คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
แต่โดนลากคอมานี่ก่อน
ใครลากมาคะ
เนี่ยครับไอ้ข้างๆเลยครับหมวกซันต้า มันบอกให้มานี่ก่อน แล้วก็มีคนบอกให้มาหาก่อนนอนด้วย
โอ้โห
ใครคะสาวเหรอ
อ๋อคุณพิมมาไม่ใช่เหรอครับ
โอ้โห โอ้โห ชัดละ
ก็คุณบอกว่า
เฮ้ยหล่อเกินไอ้เหี้ยคือหล่อหล่อหล่ออะโคตรหล่อไอ้เหี้ย
ก็คุณ
คุณจะ
หล่อจัด
บอกว่าอยากเจอนี่
ช่วยผมตกใช่ไหมอะไรนะครับ
ก็คุณบอกว่าอยากเจอไม่ใช่เหรอ
ไหนครับ
ทุเรศไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกะคุยทิ้งเพื่อนมาหาแบบผู้หญิง
ผมแจ้งตำรวจนะครับแจ้งความเท็จ
เนี่ยคุณบอกคิดถึงครับเมื่อไหร่จะมาหาก็ไม่รู้
โอ้โห
พี่อิวผมบอกว่าพี่อิวครับ
โอ้โห ชัดละ ชัดเจนครับ เดี๋ยวผมเก็บเรื่องนี้ไปฟ้องพี่ต้ากับไอ้โชคด้วย แค่แหละเดี๋ยวฟ้องพี่แจ็คด้วยติดสาว ผมไม่เคยมีเลยไอ้เหี้ย ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกบ้าผู้หญิงอะไรเงี้ย ไอ้พวกบ้าผู้หญิงนี่ต้องกำราบให้หมดอะต้องกำจัดแม่งไปให้หมดไอ้พวกเนี้ย แม่งต้องเอาพวกแม่งแบบลงแบบให้ตายให้หมดอะ ไอ้พวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูแจ้งอะกูแจ้งหมดอะ กูแจ้งแม่งแน่กูบอกเลยแต่ละคนเนี่ยที่มันแบบตัวแบบบ้าๆผู้หญิงเนี่ยอยู่กับเขาแบบไม่ค่อยมาหาเพื่อนอะไรเงี้ย กูแจ้งแม่งให้หมดอะ
คุณขุดเหมืองไปทำอะไรอ่ะ
ทำปากฉลามครับ
ยากไหมมันตีติดร้อยปะ
คนเล่นปากหลาม
คนถือฟันเหลือง ยากอยู่ครับยากอยู่
คนเล่นปากหลามคนถือปากแหลม
คุณไอดีอะไรอ่ะ
535ครับ วันนี้คุณแร่เป็นด้วยเหรอครับเนี่ย
หาวันนั้นไปเดินเดินเล่นมาค่ะ
แล้วเพื่อนนอนดึกจังครับนะ
โอ้โห
ทำไมคะเป็นห่วงเหรอ
โอ้โห
ป่าครับเห็นนอนดึกไง
อือหือ
อ้าวไม่เป็นห่วงเพื่อนเลยเหรอ
โอ้โห
เพื่อนเก่งครับดูแลตัวเองได้
โอ้โห
เพื่อนอาจจะอยากมีคนดูแลก็ได้อุ้ยเอาเหี้ย
แบดบอยด้วยไม่ลงด้วย
ไม่มึงมันเฮี้ยไงตัวติดผู้หญิงเดี๋ยวกูจะบอกเพื่อนๆให้หมดเลย
ติดผู้หญิงเฮียอะไร
กูว่าแล้ววันนั้นที่กูเรียกมึงมาไม่มาหากูนี่เพราะอะไรกูรู้นิสัยมึงไอ้เหี้ยแหลม มึงนี่ตัวเหี้ยนะไอ้เหี้ยควาย
ถ้ากูติดนี่กูแบบกูทิ้งมึงละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวบ้าผู้หญิงเอาก็เอาดิลองทิ้งดิก็ลองทิ้งดิเอาดิเอาดิ
เอามึงโทรมาตอนไหนกูก็มาตลอดนะ ฟาร์มทั้งวันทั้งคืน
โม้ไอ้ควายลีลาไอ้เหี้ยมึงเอาตัวลีลาเลยทุเรศ
stream ก็ตรงเวลา เหี้ยคุย stream ก็ตรงเวลาเพื่อนขออะไรกูก็ให้คุยเพื่อนขออะไรก็ให้เหี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตัวบ้าผู้หญิงตัวบ้าผู้หญิงเฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบ
ไม่ใช่เพื่อนเราเอ้า
ที่ผมรอจะเป็นคนแรกที่ผมไม่คิดจะลืมว่า
แล้ว น้องเราไปไหนแล้วอะครับ
ไป
เธอคือคนสุดท้ายเธอคนอย่างผมไม่คิดจะ
ฮิวปลาชะโดข้างล่างครับ
ไปไหนนะครับ
ฝืน
ฮิวปลาชะโดครับข้างล่าง
อ๋อ จะน้องน้องสนใจเป็นเด็กเอ็นหรือเปล่าอะน้องน้องเจตตี้
โอ้โห
โอ้
เขามีคนมาจ้างล้านหนึ่งอะสนใจไหม
พี่
โหล้านหนึ่งอ่ะโอ้โหโคตรแพงอ่ะ
โอ้โห
ฟังนะแก๊งผมให้ผมได้วันละ3
ใช่ เองจะรู้เรื่องไหมอะ
ล้านอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปหาคนอื่น
โอ้โห
แก๊งผมรวยอะง่ายๆเลย
แค่แบบไม่กี่ชั่วโมงล้านหนึ่งอะสนใจไหม
โอ้โห
เอามาเอามาก่อน
คุยกับเพื่อนให้รู้เรื่องก่อนดีกว่า
พี่ผมคุยรู้เรื่องพี่บอกว่าผมคุยไม่รู้เรื่องแล้วพี่จะคุยกับผมทำไมอะ
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วแต่พี่ก็ไม่ต้องมาคุยกับผมอีกตลอดไป
โอ้โห
ตลอดไปนี้เป็นเวลาเท่าไหร่อะ
ผมไม่บอกทางนี้เด็ดขาด ผมไม่มีวันบอก
เอ้าลืม ลืมขายปลา
พี่เอาปลามาแบ่งกันหน่อย
ปลาแบบยังไม่ตกอะเหรอ เหรอใช่ปะ
เลอเฉยอะ
พี่ก็ผมกินโค้กเยอะพี่จะมานั่งหาฮือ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 หาทำไม
สรุปพี่ผิดเหรอที่พี่ฮะแต่คนที่เลยออกมาไม่ผิด
อ๋อพี่
คืออะไร
แล้วทำไม แล้วทำไม เพราะผมอะไม่ได้ตั้งใจ
พี่ผิดใช่ไหม
พี่ผมโดนปรับ100,000แล้ววันนี้ผมก็โดนรถชนด้วย ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมต้องเสียตังค์เยอะขนาดนี้
เดี๋ยวพี่จะไปทำงานแล้วนะ
พี่ผมตกปลาพลาด
สู้ๆเว้ย
ผมกดถูกแล้วอ่ะแต่ว่ามันพลาดเองผมไม่ได้ผิด ผมไม่ได้ผิด พี่เห็นลูกโป่งผมไหม
เห็นครับ
มีลูกโป่งอ่ะพี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
เห็นเห็น รอร้องทีเดียวได้ไหมตอนทำงานเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ยมันตกปลาพลาดอีกแล้วพี่ว่าผมไม่อยากตกละ
จังหวะกดห้ามกด N พูดพี่มันบั๊ก
พี่เปิดไมค์ auto อยู่
โอ้โห
ใช่เหรอตอนเนี้ยเหรอ
Yes sir
แย่
อินเตอร์อินเตอร์อินเตอร์
เดี๋ยวฝากแล้วเราชอบฟังเพลงแนวไหนอ่ะ
ผมชอบฟังไงเนี่ย
แบบ smoking pit ไทยปะอะไรอย่างเงี้ย
พี่เงียบก่อน พี่เนี่ยเพื่อนพี่เนี่ยคนเนี้ยใช่ไหม
Yeah, legendary.
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวเหยียบที่ให้นะ
โอ้โห หวานไป
ขออนุญาตยืนข้างๆนะครับขออนุญาตหลบที่ให้น้อง
หวานเกินเพื่อน
คนนี้ชื่อโชคเหรอ
แล้วเองชื่อเจตตี้จริงเหรอ
โชคกอทอ ผมชื่อเจสตี้
จริงอ่ะ
Yes sir
ชื่อไม่เพอเลย
very good
ชื่อเหมือนคนเจ้าชู้เลย
โอ้โห
ผมมีแฟนหลายคนด้วย
จริง
โอ้โห
เจตตี้มีแฟนหลายคนเหรอ
อ๋อขายข้าวมีใครหิวข้าวไหมครับ
พี่ขอข้าวอันหนึ่งได้ไหม
เออพี่ผม เหรอพี่เขาขอข้าวอ่ะ
136นะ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 ขออันหนึ่งนะ
1,000ครับ
อ๋อ
เอา
อ๋อ
หยอกหยอกเพื่อนหยอกเรียกเพื่อน
136เพราะทำไมนายไม่ช่วยผมเมื่อกี้ถ้านายช่วยผมมาเราก็ยืนเป็นดูโอกันแล้วไง
เพื่อนละเพื่อน ผมหาเพื่อนไม่เจอ <laughs> หานายไม่เจอเพื่อน
เฮ้ยพอสหมวกเลขอะไรเพื่อนพอสหมวกอะ
หมวกจำ
โอ้ย
มัน สร้อยอยู่ในสร้อยอะเพื่อนจำไม่ได้อันไหนเพื่อน
ในซอยยาวเพื่อนโอเคโอเค
ใช่ใช่ในสร้อยเพื่อน
เดี๋ยวไปเปลี่ยน